กล่องคันนี้นะครับเป็น All New Chev หกเกียร์นะครับ อาการที่ เจอมาเหมือนกันเลยนะครับ นะฮะคือ กล่องหลักนะครับที่มีการเปลี่ยนมานะครับแล้วก็มีการแก้อีโมมานะครับหรือพูดง่ายคือการก๊อปไฟล์ ใส่ พวกนี้นะครับพอใช้ไปสักพักหนึ่งฮะตอนแรกก็จะติดติดได้ได้ปกติแต่เมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับนะฮะจะเจอปัญหาเดียวกันคืออยู่ดีๆรถจะสตาร์ทไม่ติดเลย ซึ่งจะเป็นในชุดกล่องของหกเกียร์เพราะฉะนั้น ผมแนะนำนะครับไม่ควรนะครับที่จะซื้อกล่องหรือสั่งกล่องที่แก้อีโมตอนนี้ผมที่อู่เนี่ยตอนนี้เจอปัญหาเรื่องนี้เยอะมากนะครับนะฮะ ผมก็พยายามไล่แก้ ให้ จนจบไปทีละคันละโดยมากก็จะเจอปัญหาหลักเดียวกันเลยคือสั่งกล่องที่ มีการแก้อีโมมาแล้วมาใส่กันนะครับนะฮะมันก็จะยึดติดได้อยู่สักพักหนึ่ง แล้วมันก็จะสตาร์ทไม่อยู่ดีๆก็จะสตาร์ทไม่ติดเองเลยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะซื้ออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่หรือ นะฮะการ สั่งของนะฮะจากที่ใดที่หนึ่งก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำครับ ไม่ควรนะฮะคุณอาจจะเสียเงินฟรีของเขาอาจจะไม่รับเคลมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าซื้อของมั่วซั่วนะครับปัญหาคือของคุณคือคุณจะต้องเสียเงินฟรีนะฮะ นะครับก็ฝากเป็น เรื่องราวให้ทุกคนที่ใช้เชฟตัวหกเกียร์ได้ฟังกันนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับนะฮะ เพื่อที่จะคนจะได้ไม่ต้องเสียเงินฟรีที่เป็นเจ้าของรถโอเค